สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับสาวบิวพารวยจ้ะวันนี้สาวบิวกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ สูตรวัดใจเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นสาวบิวก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนาะค่ะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เก่านำแอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะจ้ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้สาวบิวพารวยนำเนาะค่ะ เพราะว่าสาวบิวจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยเนาะค่ะคำเตือนค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เราฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะสาวบิวกะสิมาสรุปผลหวยลาวพัฒนาค่ะงวดวันที่ ยี่สิบสอง สูตรวัดใจเนาะค่ะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันเฮากลับมาเบิ่งว่าแนวทางที่สาวบิวได้ให้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ สำหรับสูตรวัดใจงวดวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เจ็ด ค่ะ สายรูดวิ่งเนาะค่ะเนาะสายรูดสายวิ่งสาวบิวให้ไปที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า เนาะจ้ะเนาะ เฮามาเบิ่งผลค่ะ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า เนาะค่ะ สำหรับสองตัวบนคือ สี่ ห้า เนาะพี่น้องจ๋าเนาะสองตัวบน สี่ ห้า แอดได้ ศูนย์ แปด เก้า เพราะฉะนั้น สี่ ห้า หลุดไปค่ะ แปด เจ็ด เจ็ด แปด ค่ะ ล่างจะมีสองคู่เนาะพี่น้องจ๋าเนาะจะมี แปด เจ็ด กับ ศูนย์ สอง ค่ะพี่น้องจ๋า อ่าเลขลาวจะมีสองลางเนาะค่ะเนาะแปด เจ็ด สาวบิวเจาะเข่าแปด เจ็ด ตรงๆค่ะพี่น้องจ๋ารูดวิ่งแปดมาเนาะแปด เจ็ด ตรงๆค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ก็มาตรงๆค่ะ ตารางกำลังว่าวันมา แปด เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะก็ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของสาวบิวแล้วก็ได้เฮไปเนาะค่ะสำหรับ ศูนย์ สอง กับ แปด เจ็ด ค่ะมาตรงๆเลยเนาะพี่น้องจ๋า อ่าเฮามาเบิ่งแนวทางงวดต่อไปเลยเนาะโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้าย สำหรับสาวบิวพารวยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสาวบิวพารวยกับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบิวนำเนาะค่ะเนาะ อ่า ช่องเล็กๆน้อยๆกำลังเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องจ๋ากำลังเปิดช่องใหม่เนาะค่ะจังใดก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้สาวบิวนำเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องจ๋ากดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ตารางกำลังวันจ้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ค่ะ เจ็ด แล้วก็หกค่ะ อันนี้จะเป็นเลขตารางกำลังวันเนาะ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด แล้วก็หกเนาะจ้ะ สายรูดวิ่งค่ะ สายรูดสายวิ่งเนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ มาเบิ่งชุดเด่นกันเลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ มาเบิ่งสองตัวเด่น สองตัวเด่นค่ะ หลักหนึ่งเนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะ หลักสองเนาะ หลักสองเสียงถอดหรือเสียงถอดเทียบกับเขาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยเนาะ สองหนึ่ง สองหก แล้วก็ สองเจ็ด หลักสามค่ะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก แล้วก็สามเจ็ดค่ะ ชุดกันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะได้ชุดเด่นแล้วมาเบิ่งชุดกันค่ะ ชุดกันแอดให้ที่ค่ะหนึ่งแปด สองแปด สองห้า แล้วก็ สามแปดเนาะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดเนาะค่ะเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นแอดก็ขออนุญาตกลับหัวให้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเก้าค่ะพี่น้องจ๋าหนึ่งเก้า สองเก้าแล้วก็ สามเก้าเนาะค่ะเนาะหนึ่งเก้าสองเก้าแล้วก็สามเก้าค่ะ สำหรับตัวเด่นหรือว่าตัวเน้นเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ หนึ่งหกหกหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้จะเป็นตัวเน้นของหลักหนึ่งค่ะ หลักศูนย์ก็เช่นกันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ สองศูนย์ออกแล้วแอดก็คำนวณได้ตัวเดิมเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ สองศูนย์ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่เนาะค่ะยังเป็นเลขอ่า ผลของงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะ หลักสามค่ะพี่น้องจ๋าสามหก สามเจ็ดเนาะค่ะเนาะสามหกกับสามเจ็ดค่ะหรือว่าสามเก้าเนาะค่ะ อ่าแอดเขียนติดกันเกินไปเนาะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองเก้า แล้วก็สามเก้าเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่ามาเก่าก็จับเก่ามาหกก็จับหกเนาะค่ะ อ่าแอดมินก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กลุ่มเนาะพี่น้องจ๋าเนาะก็คืออาจจะสร้างกลุ่ม วี ไอ พี ขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยเนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์ของแอดค่ะ บี อี เอ ยู ค่ะพี่น้องจ๋า บี อี เอ ยู ค่ะ หนึ่งสองเก้าเก้า อ่าจะเป็นกลุ่ม อ่าที่แอดจะสร้างขึ้นเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเขาฟรีเนาะพี่น้องจ๋าฟรีค่ะเฉพาะเดือนกรกฎาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะฟรีเฉพาะเดือนกรกฎาค่ะ เพราะฉะนั้นก็รีบๆกันในเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อกะเบิดเขตแล้วเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ